สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อี พี นี้คือเหมือนทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวครับผม เนื่องจากในคอมเมนต์ของเราถล่มทลายมาก เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ ขอจนกูงงอะว่า เฮ้ยทำไมอยากดูอะไรขนาดนั้น คือพวกมึงมันรั่วไปแล้ว พวกคุณมัน พวกคุณมันบ้าบอคอยพ่อ ที่ผมมารีวิวน้ำเปล่า คุณบ้าไปแล้ว คุณมันรั่ว กูรั่วกว่าซื้อมาแล้ว <laughs> กูรั่วกว่าเยอะ คือตอนแรกอะผมก็กำลังคิดว่าไอ้น้ำเปล่ามันจะต่างกันได้ยังไงวะ คือน้ำเปล่ามันก็น้ำเปล่าเปล่าวะ แต่ว่าครับเราลืมคิดไปว่าเราไม่เคยซื้อมาหลายยี่ห้อและกินแบบเหมือนผัดกันกินว่าอะไรแม่งต่างกันนะเออถ้างั้นวันนี้ได้ครับผมกูจะรั่วไปกับพวกคุณครับผมซื้อมาแล้วครับผมน้ำเปล่าครับ ครับผมก็นี่แหละครับเป็นยี่ห้อที่เราซื้อกันมาครับซื้อหากันมาพวกคุณมันรั่วพวกคุณมันรั่ว เอาละครับผมเราจะกินยังไงดีว่าแม่งเยอะมากเลยคือตอนนี้แม่งเยอะแบบเยอะมากไปอย่างเร็วเลยเพราะแม่งนานมากกลัวแน่นอนยี่ห้อแรกครับน้ำดื่มช้างครับผมอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วตามเซเว่นแม่งก็มีกันด้วยน้ำดื่มช้างเราแล้วครับผมลองดูลองดู เอาตรงนั้นมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะ <laughs> พวกมึงเล่นอะไรกูเนี่ย อืมกูว่าเทปนี้เป็นเทปที่เป็น อี พี ที่สุขภาพดีที่สุดละ <laughs> แดกน้ำเยอะไปพวกคุณโอ้ยอะไรนะ อี พี ที่แล้วเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ชูกำลัง
โอ้ทำลายสุขภาพเทปนี้เป็นน้ำเปล่าอะไรเนี่ยพวกคุณ
นอนเที่ยง
<laughs> โอเค ทีนี้เป็นไอ้นี่แล้วกันช้างและสิงห์เลยเป็นคู่แข่งกันเลยนะช้างและสิงห์เลยเมื่อกี้ช้างถือว่ากลมๆกูแยกออกได้ไงวะอ่ะ ก็ถือว่าสะอาดนะถือว่าสะอาดนะถือว่าได้อยู่นะน้ำสิงก็ถือว่าแบบว่าเหมือนแบบกินแล้วลื่นคอกินแล้วลื่นคอเอางี้ดีกว่ามันจะมีคนบางประเภทด้วยที่แม่งไม่กินน้ำคริสตัลเลยมีป่ะเคยเจอป่ะคนต้องเคยเจอไม่กินน้ำคริสตัลไม่รู้เป็นตีอะไรวันนี้เดี๋ยวเราลองกินดูว่าน้ำคริสตัลมันเป็นอะไรวะ
ว่ามันกลิ่นแรงว่ะ
เดี๋ยวลองดูไม่มีกิน ไม่ <laughs> มีกลิ่นยี่อะไรเลยพี่ เออว่ะเออสัมผัสมันต่างกันเว้ยน้ำสิงกับน้ำไอ้เนี่ยคริสตัลอะเฮ้ยเออว่ะหนึ่งหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้น้ำคริสตัลนะ เออว่ะเฮ้ยแม่งต่างว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยหรือกูคิดไปเองหรือหรือผมรั่วตามพวกคุณมาเนี่ยต่างจริงรสสัมผัสไอเนี่ยแม่งเป็นเหมือนแบบว่ามันจะมีแบบนิดๆอะที่แบบเฟื่อนๆอะเฟื่อนๆลิ้นอะเฟื่อนๆลิ้นแต่ว่าช้างกับสิงห์เนี่ยแม่งจะเหมือนเหมือนกันเลยอะไรที่ยังไม่กินก็เดี๋ยวเอาไว้ซีกนี้ก่อนซีกนี้ก่อนซีกนี้ซีกนี้เออผมรู้แล้วว่าทำไมคนแม่งไม่กินน้ำคริสตัลคือรสสัมผัสกับมันมีอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่อร่อยอะมันไม่อร่อยอะเออว่ะเฮ้ยมันไม่อร่อยจริงว่ะ เฮ้ยเฮียกูจะโดนเขาฟ้องเหรอวะ <laughs> ไม่รู้นะอันนี้แบบพูดแบบตามที่แบบแบบหมายถึงว่ารู้สึกอะไรอันนี้เป็น My Choice ครับ เอช ทู โอ สวยหรูเลยอันนี้ไปหาซื้อได้ตามที่ไหนวะพี่ Top Supermarket เออ Top Supermarket ไม่รู้เป็นยี่ห้อใหม่หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับคือเมื่อกี้อะคริสตัลมันจะเป็นแบบถ้าใครชอบก็คนชอบแหละแต่ผมเหมือนรู้สึกว่าเวลาโดนลิ้นแล้วสิงมันรู้สึกดีกว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้ำเปล่าแม่งก็แม่งก็ต่างกันนะอะไรอะอะไรอะพ่อคุณอ้าวลองดู เฮียต่างหนักเลยว่ะเฮ้ยหรือว่าลิ้นกูเปี้ยวะ <laughs> เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วคือน้ำเปล่าเนี่ยรสชาตินะแม่งจืดเหมือนกันแหละตามที่ทุกคนรู้เว้ยแต่ว่าสัมผัสแรกที่กินมันเข้าไปอ่ะแม่งจะมีความแบบเหมือนเฝื่อนลิ้นด้วยอะไรด้วยเฝื่อนมันจะมีกลิ่นนิดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบอุปทานหรือเปล่าแต่ว่าเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนเฝื่อนลิ้นอยู่นิดๆเว้ยแต่ละยี่ห้อแม่งจะไม่เหมือนกันน้ำสิงห์เนี่ยกินแล้วแม่งลื่นเลยส่วนคริสตัลเนี่ยแม่งจะมีเหมือนแบบมวลนิดๆอะไรสักอย่างเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกันเอาละครับผมต่อไปออร่าครับที่เราก็รู้จักกันดีอันนี้ถือว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติอยู่คู่ไทยมานมนานแล้วเมื่อก่อนใครแดกนี่ล้อเลยนะถือแบบเหมือนแดกเฮ้ยแดกน้ำแร่ไอ้ควาย น้ำก๊อกก็ได้ควาย <laughs> ทุกคนแม่งต้องเคยโดนใครถือน้ำแร่ออร่านี่แบบเย็ดเย็ดแดกน้ำแร่แดกน้ำแร่เป็นเหี้ยอะไรน้ำแร่สิบสองบาทเนี่ยมั้งอันนี้ล้อกันอยู่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองกินครับอันนี้ออร่านะครับมามันจะมาแบบเหมือนโซนน้ำแร่ละอันนี้มา
โพไซดอน
อันนี้มั้งไอ้เนี่ยไอ้ขาวสามมุกมั้งเนี่ย <laughs> อันนี้สกัดจากขาวสามมุกเลยนะโอ้มีกลิ่นเยี่ยวลิงเล็กๆเอ้ยสามมุกมีลิงป่าวะใช่วะ
มีดิ
<laughs> จำผิดแล้วไอ้สัตว์ อืมอืม ถ้าถ้ากินแบบอย่างนี้เลยนะถ้ากินแบบว่าติดต่อกันแบบแต่ละยี่ห้อเลยนะไอ้น้ำแร่ออร่าเนี่ยแม่งมีความอร่อยเว้ยแล้วก็แม่งเหมือนแบบกินเข้าไปมันรู้สึกแบบให้ความสดชื่นเล็กๆอ่ะคือตอนนี้กูกำลังสู้กับตัวเองอยู่ว่ากูคิดไปเองเปล่าวะหรือกูรั่วหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> คือน้ำเปล่ามันไม่น่าจะมีที่อะไรที่มันแบบว่าแตกต่างกันอะแต่พอมากินแต่ละยี่ห้ออะไอ้เชี่ยงงเลยสัตว์แม่งแตกต่างว่ะเชี่ยกูรั่วไปแล้วกูต้องหาหมอแล้ว <laughs> จบจบเทปนี้กูต้องหาหมอแล้วขอกินอีกทีวะ อันนี้มันจะมีความแบบอร่อยอะ
นุ่มนุ่ม
เออต้องบอกว่านุ่มและอร่อยทีนี้ก็มาต่อไปเรามาลองอันนี้ก็ถือว่าทำดูดีเลยเนี่ยดูครับดูดูเทือกดูเทือกเขาเอออันนี้เขาจากไหนอะลำตะคองป่ะ <laughs> ลำตะคองป่ะเนี่ยอันเนี้ยมองเฟลอครับเดี๋ยวเราลองดูว่าออร่ากับมองเฟลอนี่จะแตกต่างกันยังไงนะครับเพราะว่า เป็นอยู่ในโหมดน้ำแร่เหมือนกันอ่ะลองดู อืมเหมือนกินไปแล้วมองเฟอร์อ่ะมันจะนุ่มลิ้นกว่าเว้ยกูว่าต้องมีคนมาเม้นด่ากูแน่มึงรั่วไอ้รั่ว <laughs> มึงแดกน้ำเปล่าอีฟมึงแดกน้ำเปล่าอยู่ตอนนี้มึงรั่วไปแล้วคือมองเฟอร์เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเทียบกับออร่าออร่ามันจะเหมือนแบบว่ามีความเข้มอะไรบางอย่างกูไม่รู้เหมือนกันว่ะอันนี้มันจะมีความละมุนลิ้นแบบบางๆกว่าอันนี้มันจะเหมือนแบบมวลมันจะหนาๆแปลกๆอ่ะแต่อร่อยใช่ ที่โคตรรั่วเลยสัตว์มารีวิวน้ำน้ำเปล่าบ้าเอาครับต่อไปเป็นเพียวเล่ครับเป็นโหมดน้ำแร่เช่นกันนะอันนี้โอ้โหอันนี้แม่งดูครับน้ำแร่เขาจะแบบว่าเหมือนแบบสกัดมาจากเช่นหุบเขาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออดอยตุงใช่อันนี้เป็นดอยตุงอ่าเขาจะแข่งกันแบบว่าอันไหนแม่งแบบว่าสดชื่นกว่ากินแล้วแบบธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับเพียวเล่ครับเพอร์ล่าโอ้ยเหี้ยเกือบแล้วกู <laughs> อ่านว่าเพอร์ล่านะครับเพียวเล่เหี้ยเพอร์ล่า โอ้ยอ่ะครับโอ้โหท้องอืดไปหมดแล้วเนี่ยกู อ่ะเดี๋ยวลองมากินดูครับจริงๆผมยังจำรสชาติของทั้งหมดได้อยู่เลยนะเรากินมาห้ายี่ห้อแล้ว อันนี้เป็นยี่ห้อยี่หกครับยี่ห้อที่หกอันนี้ เฮ้ยไม่ต่างกันมากเว้ยเฮ้ยสองอันเนี้ยไม่ต่างกันมากมันจะมีความแบบเหมือนแบบกินแล้วมันสดชื่นอะถามว่าต่างกันไหมผมว่าเวลาเป็นน้ำแร่แม่งต่างกันเลยนะต่างกับน้ำพวกเนี้ยเอออันนี้เหมือนน้ำบาดาลอะ <laughs> เนี่ยไปว่าเขาอีกแล้วเดี๋ยวเขาโดนก็ด่าอีก <laughs> โอ้ยกูยังไม่ได้เช็คเมลไม่รู้มีใครแม่งไอ้เหี้ยส่งสารมาฟ้องมั้งผมไม่รู้เนี่ยไอ้ห่าเอ้ยมันคือมีความต่างกันอยู่ครับคือแบบต่างแบบงงๆอ่ะไม่รู้ว่าแม่งต่างยังไงแต่กินแล้วมันเหมือนแบบละมุนลิ้นแล้วมันให้ความแบบเหมือนแบบสดชื่นกว่าไม่รู้ว่าแม่งเราอุปโลกไปเองว่าแม่งคือน้ำแร่แล้วเราคิดว่าแม่งสดชื่นแล้วเปล่าไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูว่ากูคงคิดไปเองอะอันนี้ครับเนปจูนเนปจูนก็เป็นยี่ห้อที่อยู่ตามพวกโรงแรมอะครับผมพวกมาลู่จะชอบใช้เนปจูนใช่ป่ะพี่ใช่ <laughs> ทำไมรู้ว่า <laughs> ทำไมรู้มั่วเอาอันนี้พี่ตากล้องเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาจะมักนิยมใช้กันตามม่านรูดใช่ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่เข้าม่านรูดบ่อยๆจะเห็นเนปจูนเดี๋ยวลองดูอันนี้ข้ามช็อตกลับไปที่น้ำธรรมดาก่อน อ่ะ เฮียแม่งต่างจริงว่ะใครบอกว่าแดกน้ำเปล่าไม่ต่างกูเถียงเลยพอกินแล้วนึกถึงแบบอดีตที่เคยเข้าไปเข้าไปปุ๊บห้องมันจะไม่มีหน้าต่างฝักบัวเก่าๆขายยางมีม่านปิดแล้วก็ตูดรถโผล่มานิดนึง <laughs> อธิบายม่านรูดเป๊ะสัสๆอ่ะ <laughs> เหมือนเคยเข้าไปแล้วอ่ะไม่เคยนะครับผมตากล้องเขาเล่ามาให้ฟังครับต่างมากผมจะบอกว่าพอกินไอ้น้ำแร่แล้วมากินน้ำอันเนี้ยที่เป็นน้ำธรรมดาแม่งต่างแบบต่างเลยอะดูแล้วถ้าใครติดน้ำแร่แม่งจะกินน้ำพวกนี้ไม่ได้เลยบางทีผมว่าน่าจะใช่นะทีนี้ครับผมนอกจากน้ำแร่ที่เราเคยคุ้นตามันก็จะมีบางยี่ห้อที่แบบว่าไอ้เหี้ยแพงไปเฮ้ยน้ำเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยปกติกอกก๊อกเฮ้ยกอกก๊อกฟรีนะนี่น้ำเปล่าหกสิบบาทเฮ้ยสี่สิบห้าสิบเฮ้ยบางอันแม่งถึงเป็นร้อยเลยนะก็เราก็เลยเลือกมาสามยี่ห้อครับที่แบบว่าเหมือนแปลกตาผมด้วยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ครบนะครับถ้าใครมีเหมือนข้อมูลหรือว่ายี่ห้ออะไรที่อยากจะแนะนำนอกจากนี้ก็ลองเม้นกันแนะนำกันเข้ามาว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็ฝากด้วยครับคือผมชอบมากเลยที่ทำรีวิวมาคือจะมีข้อมูลที่แบบถูกต้องคนที่แบบว่ามาเม้นว่าทำไมมันถึงต่างกันเป็นเพราะอะไรอันเนี้ยยังไงก็แบ่งปันความรู้กันได้ครับว่าอะไรมันต่างไม่ต่างต่างเพราะว่าอะไรนี่เดี๋ยวรอผู้รู้เข้ามากูสายรีวิวพูดตามใจฉันอย่างเดียวเอาละครับผมยี่ห้อที่ที่ที่ถือว่าเป็นที่ข้องใจมากๆแล้วก็แบบว่าตามพวกร้านแบบกาแฟหรูๆก็ชอบจะขายอีเวียงอีเวียงนะครับผม
อีเวียง เอเวียงเอเวียง
อ๋อเอเวียงเออใช่อีเวียงแหมกูจะเรียกใครเนี่ย <laughs> อีเวียงอีเวียงมานี่นี่ <laughs> เอเวียงนะครับผมเป็นน้ำจากฝรั่งเศสอ่าอันนี้เนี่ยฝรั่งเศสเลยอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าน้ำแร่จากฝรั่งเศสมันจะต่างจากน้ำแร่ไอ้พวกนี้ยังไงอ่ามา
กินแล้วบองชู
บ่องชูกะละมังกะละมังเดอเนอ บ่องชูกะละมังกะละมังเลย ผมรู้สึกว่าน้ำแร่แม่งเหมือนจะไม่ค่อยต่างกันมากแล้วแต่มันจะมีความละมุนเว้ยผมอยากจะบอกว่าพอได้มารีวิวอย่างเงี้ยแล้วแม่งเห็นเลยอะว่าน้ำแร่แม่งอร่อยกว่าแล้วมันทำให้เรากินได้เยอะกว่าด้วยมากๆเลยเว้ยแบบสุดๆเลยอะจากฝรั่งเศสเลยเอลนะเว้ยเทือกเขาเอลนะนี่เรากินจากเทือกเขาเอลนะครับแต่กินอยู่ที่สวนหลวงนะครับผมตอนนี้คิดดูมันสมควรแล้วที่จะแพงครับผมละมุนลิ้นผมอยากจะบอกว่าละมุนลิ้นเลยอันนี้ครับผม เป็นน้ำจากยี่ห้อฟิจิครับผมเขาบอกว่ามาจากประเทศเทศยี่อะไรวะประเทศสหรัฐหมู่เกาะฟิจิเจ็ดแค่หมู่เกาะฟิจิเอาตรงนะธงชาติหน้าตาเป็นไงวะ ไอชื่อยังไม่รู้จักเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองดูว่าเขามีความเด่นอะไรยังไงเน่อันนี้ครับผมเดี๋ยวลองกินดู อย่างที่บอกครับว่า น้ำแร่เนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันมากแล้วผ่านไปกับฟิจินะครับผมอยากจะบอกว่า ในหมวดของน้ำแร่ครับคือแทบจะไม่ต่างกันแล้วว่าอะไรอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าถ้าเทียบกับน้ำแร่กับน้ำธรรมดาเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งต่างเว้ย เอาละครับผมก็มาถึงยี่ห้อสุดท้ายนะครับที่เราได้ ไปเห็นมาแล้วมันก็ดูแปลกๆอยู่ครับมันชื่อยี่ห้อว่าเปอร์ลีเอเปอร์ลีเออ่านยากจัง
เปอริเยเปล่า
อ่านยาก เปอร์ลีเอเปอร์ลีเอเนี่ยเปอร์ลีเอเลยนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นน้ำแร่ธรรมชาติแล้วมันก็เขียนบอกว่าชนิดมีฟองครับเฮ้ยน้ำเปล่ามีฟองอีกเหรอเฮ้ยน้ำแร่ธรรมชาตินะน้ำแร่ธรรมชาติชนิดมีฟองมาจากแหล่งเปอร์ลีเอแสดงว่าเปอร์ลีเอแม่งต้องเป็นสถานที่เหี้ยอะไรสักอย่างแน่เลยเว้ยฟองป่ะฟองที่เราไปไหมป่ะชื่อป่ะชื่อเอานวดป่ะเนี่ยเปอร์ลีเอ
เออใช่
กูว่าแล้วใช่เลยเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีฟองไงเราเตรียมแก้วมาครับเปิดมามันต้องมีเสียงนะ ใช่เลยแสดงมันอัดแก๊สมาเสียงนี้ปกติจะแบบ ขอขวดแล้วอ่ะขอขวดแล้วขอขวดเลยเอาละครับผมเอเอดูฮะ ดูฮะ โอ้มีฟอง มีฟองครับเดี๋ยวเรามาลองชิมว่าน้ำเปล่ามีฟองจะเป็นยังไงนะครับผม คุ้นๆเลยอ่ะนี่ถ้าได้สักฝาเนี่ยนี่โดนเลยนะ
อ่ะ
ฮะ
มี
บ้าไม่เอาพี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแบนเด็กดูเยอะเยาวชนดูเยอะ
ฝาเดียวไม่เป็นไรเยาว
หลังไม้หลังไม้หลังไม้สักฝา
เยาวชนเยาวชนเข้าใจอยู่
หลังไม้หลังไม้ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะ เฮียแปลกสัตว์เลย ใครวะ กูถามหน่อยใครชอบกินเนี่ย ใครเขาชอบกินแม่งเหมาะสำหรับไอ้นี่เลยอะคนที่แบบว่ากินแอลกอฮอล์โซดาน้ำไอ้เฮียเนี่ยคือโซดาน้ำเว้ย ใครที่ชอบกินผสมโซดาน้ำไอ้เฮียนี่แหละคือโซดาน้ำอย่างแท้จริงเลยอะไอ้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องโดนแซวด้วยเฮ้ยล้างไตเหรอ เคยโดนเพื่อนแซวว่ากินโซดาเอ้ยมึงล้างไตเหรอไตอะไรกูแค่ชอบเฉยๆอันนี้แหละครับคือทางออกของคนที่ชอบกินโซดาน้ำครับไอ้เหี้ยนี่ใช่สัสๆก็ทำการรีวิวน้ำเปล่าตามที่ขอมาครับคือเนื่องจากทุกคนโหวตมาเยอะมากว่าอยากให้รีวิวน้ำเปล่าขอบคุณมากครับผมก็วันนี้ครับตามคำขอครับวันนี้ก็ฝาก subscribe กดไลค์ก็ แนะนำติชมกันแล้วแต่ครับผมเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูก็ว่ากัน อี พี หน้าครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม มาละ